มะนาวขึ้นแล้วสิไปทางไหนเด้ผู้
นี่งัวติตีนเจ้า
ไปกับสน
ตาย
นะ
สบู่ไทย
ผู้จังหน้าข่าวนะนี่
สบู่เพิ่นให้สองก้อน
สองคน
ไปได้
ไปไปโบสถ์นะ
เออไปแล้ว
ข้าวแท้
ข้าวได้สวยเนาะ อย่าบ่ทันเพิ่นคำบ่ทัน เพิ่นเบ้าหัวเพิ่นให้หัวอีก
ให้
อืม
โอ้เพิ่นนัดจังโมง
กราบสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องพังลาวพังไทยและต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาถาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับเบาถามื้อนี้กะ อยู่เฮือนน้องเต้าเพิ่นหรือว่าน้องเต้าเพิ่นก็ หลังจากไปไทยมาเนาะไปปิดปัวอยู่ไทย น้องเพิ่นก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อย มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ทางเบาถาก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเต้าเพิ่นเลย ทั้งน้องมะนาวเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย มาฮอดจอดถึงเรือนซ่านเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่มื้อ ตั้งแต่มื้อวานนี่พุ่นแหละเนาะ ทั้งน้องเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ อ่าเตอ อ่า เพิ่นเฮ็ดจังได๋เนาะสำบายดีเด้อทั้งแม่เนาะ โดย อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังน้องมะนาวน่ะ
ช่วยหน้า
ช่วยหน้า โอ้โดยโดยช่วยหน้าหน้าคือขาวอยู่ <laughs> โดยเอาทางลูกขอไปหาน้องมะนาวเพิ่นก่อนเด้อเสยเด้อมื้อนี้ โดย อืม สำบายดีเด้อน้องมะนาวเด้อ
ไปดี
โดยเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ช่วยหน้าล้างหน้า
ช่วยหน้า
อืม
ป๊าดเด้อ ล้างหน้า อืมล้างหน้าเองเด้อบ้าสิไปทางไหนซะมื้อนี้น่ะ
ไปโบสถ์
ไปโบสถ์ โอ้โดยโดย น้องมะนาวสิไปโบสถ์เนาะ อืม
โบสถ์แต่เมื่อวันอาทิตย์แหละกูทิศ
ครูทิศ
อืม
อืมสบู่มาแต่ไทยเป็นบ่อนน่ะ
อืมสบู่ไทย
ผู้จังหน้าขาวนะนี่
สบู่เพิ่นให้สองก้อน
สองก้อน โอ้โดยโดย น้องมะนาวกลับมาตั้งแต่มื้อใดนี่นะ
แรงวานนี่ได้สามโมงวานนี่
โอ้โดย
สามโมงแดง
สามโมงแลง มาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยเนาะ จังไดมาฮอดเฮือนฮอดซานนอนหลับอยู่บ่
รับอยู่
หลับอยู่ น้องมะนาวไปอยู่ไทยจักมื้อน้องมะนาว
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ อ่าโดดดีเนาะ โดยเอาสั่งให้น้องมะนาวล้างหน้าก่อน ล้างแล้วหรอบ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ
เอาให้เอาผ้าครับ
โดยอ่าเป็นจังไดเด้มาถามเมย์เพิ่นก่อนเนาะเป็นจังไดเมย์ หลังจากกลับมาแต่ไทย
จะไปหันไปนี่
อยากไปบ่
เออ
ไป
สบายดีเด้
แต่ว่า
นำตลอดเลย
อทางแม่เพิ่นเนาะ
อื
โดย
ม
อ่าสบายดีป้าลุงเนี่ยเด้อ
โดย
เฮ้ยมะนาวป้าสายแขนใหญ่เธอเลยนะ
อ่า
อ่าสบายดี
เพิ่นแพ้ชนะเอาเนาะ โอ้ย
เด้อ
เอาโดยสำบายดีเนาะโดย
เพิ่นมาแต่ไทยใหม่หน้าตาเพิ่นขาวเปิ้นเบิ่นเนาะ
หน้าขาวเนาะป้ามาแต่ไทยรถซ้ำผู้สาวขึ้นไหมบัดนี้
เยี่ยงไอ้ซ้อย
เกือบบ่จื้อ <laughs> ตัดผมอีก
ตัดผมมีว่าน่ะ
ตัดผมอีก
อืม
อ่าสุพ่อจังผู้งามแล้วเฮ้ยนี่เนาะ
โดย
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องมะนาวเพิ่น มากินข้าวกินน้ำแล้ววะเฮ้ย
กินแล้ว
อ่าได้ยังมาฝากมาต้อนนะ
เบิดเบิดอ่ะ
เบิดเลย
เบิดอ่ะ
เอาคือเบิดไว้แท้นะ
ใช่ว่ามีแนวมาผักซ้ำสมุกนะ
มีหลาย เพิ่นปั่นกันว่าได้เอาเครื่องกินน่ะ
เอ้าเดี๋ยวบ่ทาเดี๋ยวข่อยขออนุญาตเนาะข่อยมานั่งพี่ก่อน
ปั่นเบิดเลย อืมโดย
ข่อยแล้วว่าสิมาต้อนของฝากของอันนั้นน้ำเจ้าอยู่ได้นี่ บ่มีว่าติ อืม
อ่าเพิ่นก็เนาะ
อ่านี่ไม่ลูก
มาบ่นี้หน้าขาวจุนพูน
อืม
ที่ไหนก็เอามาได้ที่กระดำอีก
เอ๊ะ
เดาว่า
เป็นได้ไปเที่ยวไทย
เจ้าก็ อบเลยเนาะ
ม่วนอยู่บ่
ฮะ ม่วนอยู่
อืมอยากไปอีกอยู่บ่
อืมม่วนอยู่
เยอะ บ่อยากไปแต่สิได้ไปคือเก่าไปเอายา
<laughs>
โอ
เอาอย่า โดย้เอ้าพอแล้ววันนี้แว่นเนาะวันนี้
พอแล้วเว้นนะวังหน้านี่อย่าเห็นหน้างามนี่
ก่อนก่อนหัวมันเป็นคือรังแคนี่เด้
<laughs>
หัวบ่ทราบจักเลย
ชาอีว่านนี่ก็ชามันเป็นรังแคแบบนี้เลยน่ะเก็บเก็บเอา
เออ
อื ม
อย่าซาหัว
หั่นน่ะ ตัวคือบ่ซื้อแต่ของไทยโลดมามันจังคัก
ไปเที่ยวประเทศ
บ่มีเงิน
อ้าวแม่นบ่
ไปฮอดต่างประเทศติ
เออข้ามมาทางประเทศได้ก็ได้
สิบ่มีเงินเนาะ
ไม่ไปทำงานไปนอนอยู่ซื่อ
เอ
บ่
เฮ้ยเอาไว้เด้อแม่แว่นน่ะงามเลยนะเฮ้ยเออสิถามได้บาดนี่
อ
อืมจ้ะ สิทาพรก่อนบ่
อืม
ท้าพ่อเนาะบัดนี้
พาได้เตรียมตัวสิไปได้นี่
ไปใช้น่ะเฮ้ย
อืม
ตอนเที่ยงวันได้สิกลับมาอีก
ไปใช้น่ะ
ไปบูด
ไปบูดเข้าบูดแล้วบ่วันนี้น่ะ
เอาแต่เฮิง
อืมโดย
เขาแต่เฮิง อืม
ตัวนี้เข้าตัวนี้ออกเลยว่ะว่า
โดย
ไปแล้ว
เป็นได้อาการเพิ่นหลังจากที่ไปปิ่นไปปัวทางทางไทย
ผู้เพิ่นก็ชมสวยเนาะหรือว่าทา
ไป มาก็ไปนะ
พรทาหยัง
ไปที่แหละนำอยู่ที่แหละ อยู่พุ่นอยู่ปกคือปกติว่ะอยู่เป็น
เออ
อืม
อยู่เพิ่นจักทางไปทางมาบ่วะ
อืม
รักษาเนาะ
เนาะ
ย้านบ่น้องไปพุ่นน่ะ
อาบน้ำอาบใน
ย้านอยู่บ่
อืม
มาพี่โดดบ้านตัวเองโดดนำก็แต่เช้าแต่ตื่นนอนไม่หรอก
โอ้ยเพิ่นพาไป
อืม
อืม
เวียกไปงานสามมุกเอ้ยนี่แต่งหน้าแต่งตัว
ตายแล้วเนาะ
คือที่ชมเพื่อให้ไปบุญ
<laughs> อ่า
ไปบุญบุญแท้น่ะ
บุญนี่เนาะ
เออ
เจกนี่คือไง
มีบุญบ่คืนนี่น่ะ
เอ้า
มี
เอ้า
บุญเจกลูกตะวันมันไงลูกตะวันไทยไง
<laughs> คือบ่จ้า
โอ
เออ
สร้างบาปและสาวนวล
้ บ่ฮู้ได้ข้อยก็แม่น
เนาะอืมบ่าวถาก็ยังบ่ฮู้
บ่ฮู้คือกันนะ โอ้ไปบุญ
สองเทือนำมาสองเทือมาเอายา
นี่อาตู้นี่น่ะ
ยาตัวนอนนะ
ตู้นี้
คืนลุงบ่คืนป้าตู้
ระบาว
ว้าว
อืมคุณได้จักได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม ม่วนว่าไปบุญคืนนี่นะ
ม่วนอยู่
ได้เต้นรำวงนำเพิ่นอยู่บ่
อืม
บ่ได้เต้นช้ำ
มาก่อน
อืม
โอ้ยเนาะ
อ่าไปจักสิแต่งหน้าไปจักสิหยังเนาะบาดนี้โอ
โอ้ย
ข้า
้ยตาย
ปุ๊
วไปได้
แต่งหน้า
พาไปไสยังบ่ทันฮอดเก้าโมงซ้ำ
เป็นมาได้ใช่
ยัง
ยัง บ่ยากนะผู้ขี่รถสองตีนไปแม่นโตสิได้ย่าง
<laughs> พาสิ่งแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้สำนวน
ด่วนทันใจ
พาลุย
<laughs> ปลาลุยบุกป่าบ่
อืม
ปูป้าขาวเท่าใดแห่งขาวบาดนี้
อืมไป
ยามันเขตนี่
เบิด พอดี
พอดีช่อง
พรซองหนึ่งเนาะ
ช่องหนึ่งบาทเดียวนะ
ฮ้ายเนาะ
ตัวกระทาหลายได้เฮ้ยมันเขตหลายมันขี่ได้ได้เวลาออกแดดนะ
มันเดือนะมือได้ใส่ได้สิหลายมัน
เสียดายมัน
เออ ตัวทาใส่เนี่ยคอทาอันหนาขาวคอแหลกกับปันบ่ว่าอีกแล้วเฮ้ยอืมทาคอนั่นเหรอวะ
อืม อ๋อหน้าขาวแท้บัดนี่เนาะ
น่ะขาวเปิ้นเบิ่นบาด
อื ม
สาววันเบิ่นขายเหล้าแล้วบาด <laughs>
มันก็เขตไปที่นะ
อืม
เป็นยังคอยลูกบ่
อืม
อ่ะพอแล้วขาวแล้วบัดนี้ อ่าหน้าขาวจนพูนอยู่บัดนี้
พี่ทางกระแตพี่ลูก
งามแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
อื
อ่าพอแล้วบัดนี้
ม พอแล้ว
อ่า
ไว้หูไว้หาง
บัดนี้ อืมขาวอีดีบัดนี้
สิติพอได้สิ
แม่นแม่นพอดีแล้วสติ๊กเนาะ
พอแล้วสติงอ่ะท่าลายได้
มันบ่ออก
เออ พอดีงามแล้วสำนะเออมามามาบัดนี้
เอาต่อได้บาดนี้
มามานี่
เขาเวี
มาต่อ
ยาวได้บาดนี้
ยกเขางานได้บัดนี้
เอา <laughs>
อ่า เออ
ทำ
อ่างามแล้วบัดนี้เนาะอืม มามาบัดนี้
เป็นได้ไปไทยนะม่วนบ่เฮ้ย
ม่วนอยู่
ม่วนบ่อ่าได้ไปเที่ยวไสแน่ไปไทยนะ
ไปเที่ยวท่าพนมแล้วก็สวนดอกไม้แล้วก็
อ่า
ไปเที่ยวหลายบ่อนบุญนะ งานกาชาด
โอ
อื้ม
หลายบ่อนดีไสเนาะ
หลายบ่อนไป
น้องมะนาวอยู่ไปอยู่มุกดาหารนี่บ่
มุกดาหาร
อืมโดย
อยากไปอีกอยู่บ่
อืม
ไปบ่ไปบ่น้ำสมุก
ไปย้ายค่ะไปอยู่ไกลได้พี่โลเว้นผัวขี่รถได้นะ
ได้
ไปบ่ไปน้ำสมุก
ข้อยว่าสิชวนเจ้าไปเที่ยวอยู่ได้นี่
ไปไทยผู้ใดไปในกรุงเทพผู้ใด
ไป
<laughs>
สมุกบ่ได้พาไปแถวใกล้นี่ได้
ถ้าต้องต้องรักษาตัวเองให้ดีก่อนได้อืมต้องรักษาตัวเองให้แบบคือคนปกติ
เออ
ทางพ่อฮักเองว่าเพิ่นสิพาตัวไปเที่ยวได้ผู้
ไปเที่ยวทะเลเพราะ
ไปเที่ยวทะเลาะทะเล
พ่อหาก็ฝากเงินมาให้นะ
เออพ่อฮักกันนี่แหล้ว
อืม
อืม
ไปเที่ยวทะเลเพราะเพิ่นสิพาไป
ตกได้อยู่บ่เงินน่ะ
ฮะ
ได้อยู่บ่เงินน่ะ
บ่ได้แล้วกันเพิ่นบ่มาให้กันเนาะเพิ่นให้โตพู้
อายุค่ะค่ะฝากมาให้
แหม
ค่ะถือมาให้
บ่แล้วเนาะ
<laughs> เจ้าตัวเราบ่ได้นะ
เขาบ่ได้เงินจะเฮ็ดไปใช้ยูทูบ
สาวมุก
อืม
เฮ็ดบ่ได้เงิน
เอา
นั่นนั่น
เขาเขาบ่ได้เงินบ่มีไผเฮ็ดเนาะ ยูทูบ เนาะ
นั่น
อืมก็ได้อยู่เงินทาง YouTube เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฝากมาให้บ่ใส่ตัวสิเนาะแต่ว่าเงิน YouTube เองก็ได้อยู่อืมอ่าเป็นได้อะน่ะไปเที่ยวไปหยังม่วนบ่
ม่วนอยู่อืมคักอยู่
คักอยู่บ่ อ่าจะบ่อยากมาพุ่นจักอันนี้
ฮะ
จะบ่อยากมาพุ่นจักอันนี้
อยากมาอยู่จ้อย
อยากมาจ้อยๆ
อืมคิดฮอดจุมเจ้าอันเนี้ย
อ่า
โอ
อ้ายเว้าอีหลี้
แม่นบ่
คิดฮอดอยู่บ่สาวมุกอ่ะ
อืมคิดฮอดบ่
ฮอดได้เสี่ยวเนาะ
เอ
อ่า
อ คิดฮอดคือกันแหละกันก็รอมื้อรอวันอยู่เนาะ
โอ้
แม่ได้คิดฮอดอยู่บ่แม่น่ะ ฮะ
อ้าวงามเลยนะแม่นนะ
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดเนาะ
อยากอันสาวมุกอยากโทรหาแต่ น้องบ่มีโทรศัพท์เนาะ
แม
อืมบ่มี
่น บัดนี้มื้อมื้อใดเฮ้ยสิได้ไปอีกบัดนี้
มื้อนี้
บ่ไปไทยอีกนะมื้อใดบัดนี้เพิ่นเอายามาให้กินจักมื้อ
อัน เดือนเดือนนี้ก็ใช่ไปเอายาอยู่ จักวันที่เท่าไหร่เก้าเห็นเพิ่นพาไป
โอ
อืม้สิข้ามไปอีก
ยี่สิบเก้ามื้อนี้หากะสิบยังอีกหลายมื้ออยู่เนาะ
อืม
อืม
โอ้โตก็ได้ไปบ่เฮ้ย
ไปซักยาอีก
ไปซักยาบ่
ไกลขี้หอขี่รถ
พี่ง้อจะม่วนเองเองน่ะมักได้ขี่รถน่ะ
รถดีรถนี่มันไวอยู่มีเอนะไปซักให้แน่
เออ <laughs> รู้จักแค่นี้มันสื่อเป็น บรรยากาศข้างนอกไปเลย
วันนี้ขี่รถจักรไปเลยบอกเพิ่นได้ขี่รถจักรไปจากวันนี้เยอะ
<laughs> เด็กก็อย่ามันติ
เออ
แม่น
เองโดนเบิ่งตัวแต่ในคลิปป้าว่ะ เสี่ยวกันเฮ็ดแล้วว่าหน้าขาวเปิ้นเวินเปิ้นเวินอยู่แต่ละมื้อว้าต่อ
เห็นว่าอันชุดแรงไทยนั่นน่ะ
ตัวฮู้ว่าการฟันเห็นโตได้นะ
อืม
มื้ออันสามมื้อขึ้นหลังนะฝันว่าป้าเฮ้ยว่าเป็นได้ม่วนบ่มาแต่ไทยว่ะโตว่าโตก็ว่าเฮ็ดคือโตบ่ฮู้จักกันนี่แหละ
อืม
ม่วนให้แน่เนาะเพิ่นน่ะซั่นว่าไปไทยเนาะเพิ่นน่ะเว้าแล้วก็เบิดหน้านี่ตายลืมกูแล้วนี่ <laughs>
<laughs>
อันนี้ก็จะว่า
แล้วแม่นดีเนาะสมุกถือได้เจ้าพันนี่
แม่นบ่
เทื่อกับผัดมาบ้านก่อน
เฮามานี่ก็เพิ่นก็ว่าสิไปอย่างเดียว
แบบบ่อยากอยู่นำเฮาเลยติบ่
<laughs> แม่นมีแต่ว่าสิไปเวียกได้สิไปเวียก
เลยอ่าจังว่าเพิ่นลืมเฮาแล้วไปจ้างเนาะสาวนวล
เนาะ
เออกระจายบ้ากระจายโฆษณาเลย
เออ นะ
อ่า
เห็นบ
ไปได้นี่ไปได้
่
ไปไปโบสถ์นะ
เออไปแล้ว
พาเอาแท้โอ้
ข้าวได้ช่วยเนาะอย่าประทันเพิ่น
อืม
คำบ่ทัน
เพิ่น
เพิ่นเบ้าหัวเพิ่นให้หัวอีก
เพิ่นให้ติ
ให้บ่โอ
อืม
โอ้เพิ่นนัดจัก้โมงจ้ะเพิ่นบ่ได้บอกโมงบ่
โอ้ตามที่พูดไปนั่งท่า
โอ
ไปแล้วก็นั่งท่า
้
อืม
อ่า
เขาว่าไปบ่ทันกับเพิ่นบวชจบแล้วก็จบแม่งไว้ล่าบายบ่ใช่
โอ
<laughs>
้
เวลาเพิ่นบวชแบบตัวบ่ไปเนาะ
เจ้าก็ฮ้องเพลงเป็นอยู่บ่
เพิ่นสิว่าอยู่มื้อมื้อกัน
เดี๋ยวสามมุกพาใหม่เนาะ
อืม
บ่ยากดอกเดียวถ่ายคลิปแล้วเองสิพาตัวไปบ่ให้ตัวยากอีก ซ้อนท้ายนำเองไปเด้อเออ
ฮ้องเพลงเจ้าเหมาะเจ้าแม่เพิ่นแน่เนาะเอ
เอ้า แม่น
อ
บัดนี้หันคันโตได้เข้าโตต้องเข้าตลอดได้บัดนี้บ่แม่นสิว่านั่นได้บัดนี้เด้อ
อืม เขาตลอดชีวิต
ตลอดสิ
กินยาไปนำ
เออแน่นอนแล้ว
เพิ่นบ่ให้ป้ายยาไว้ค่ะบ่มีเงินซื้อ
อื อ้าวบ่เป็นหยังดอกเองสิเอาให้โต
อืม
แพงบ่ไปต่อยาแต่เทื่อน่ะ
โหเบิดสองพันพุ่นจากมืออะ
สองพันพุโอ
อืม้
อ่ะซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ลีลารอช้าซั่นเนาะ
แม่น
ยันว่าเพิ่นพาวอันนี้มาก็เพิ่น
เคยเห็นเคยเห็นหมอนวดหมอหยังบ่มื้อน่ะ
อืม
นวดพะบ่มื้อน่ะ
นวดพร้อม
อ่า
นวดให้ได้ละ
โอ
โอ้ดีแท้เฮ้ยนะ
มีแฮง้บ่
อืม
คักบ่มีแฮงบ่ อา
เบิ่งโลดป้าบ่เพิ่นตำบักหุ่งหิ้งกินเองได้มื้อน่ะ
อา
อืม
แม่นบ่น้อง
คักเนาะ
แม่นตำหุ่ง
อ
อื
ไปืก็ไป
ม
ม
แซ่บตำหุ่งไง
โอ
ผักเขา
้
มีครบเครื่องนี่
แซ่บ เอ
เออ
ไผก็ยกโป้ให้ติ
อ
อืม
แถมก้อยพร้อมบ่
เออ
อืม
เอออาซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือ ทางเฮาก็สิได้เอาเงินมอบให้ทางน้องมะนาวเพิ่น
ป๊าโต
ฮอดหมื่นบ่
เงินสองพัน
ใบไม้แท้นี่เนาะใบมุ่นแท้นี่
ใบนี้ให้เพิ่น
ใบยังนี่ฮะ
ใบนี้
แม่น
รู้จักบ่เนาะ
ใบพันบาท
ให้เพิ่น
<laughs>
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่าที่ว่าสาวมุกดาเผยแพร่วิดีโอลงไปอ่าแต่ก่อนเนาะเพราะว่าแต่ก่อน
มาดีนั่นไล่เงินนะครับมาให้แม่กับอันนี้
ตัวจะพาตัดเองเองเว้าก่อน
นี่
<laughs> อย่าว่าตัดสินว่า
เดี๋ยวมันสิขัดจังหวะเอง
บัดนี้สิไปเข้าห้องน้ำได้บัดนี้
ตัวฮู้บ่
บิด
ฮะ
เป็นท้องวิดเดี๋ยวไว้กระใจเปล่า
เอ้าเดี๋ยวดีกว่า
เข้าใจว่าว่าฉัน
บิดทุกท้ายแล้ว
นะ
อย่าไป
โอ
บิดทุกท้ายเลย
้ย
เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวก่อน
สิแล้วอยู่บ่น้อสมุกนี่
เอาเงินคืนได้นี่เนาะ
ไปเข้าห้องน้ำเพื่อไปใส่สินบิดทุกท้ายแฮง
อืม
วีดแฮงไปเดี๋ยวนี้บ่
อืม
อืม
โอ้ให้เพิ่นไปเข้าห้องน้ำก่อนบ่ซะ
พักก่อนเนาะจิหน่อยเนาะ
โดยโดยอะไปก่อนซะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะซะเนาะ
โอ้มอบเงินก่อนก็ได้
อ่า
อ้าวคือว่าจังซั่นบาดนี้
เอาเงินลงไปแล้วไปเลยได้
หากะ
โอ้
เดี๋ยวนี้หากะสิบสองนาทีหนึงเนาะ
คุณได้เช้ากลัวคุณได้เองอัดคลิปแต่ละเทื่อนะ
ใกล้แล้วเนาะ
ประมาณยังอีกสิบกว่านาที
อืมได้แล้ว
ผิดกฎเพิ่นไหน
เด้ออดเอาก่อนเด้อยุ่ม
สาว
อดเอา
ไว้เด้อสายยุ่มดีอยู่เหรอ
มะนาวเอ้ย แม่นบ่เพิ่นปวดท้องนี่บ่บ่แม่น
เนาะ
โอ้ยเพลอยากไปได้ขอเบิ่งนี่เนาะอ่าๆมึงเด้อตัวอย่าเพิ่งตัดเองเด้อเดี๋ยวเองเว้าบอก
แผนการสิโตนบ่
เอฟ ซี เองก่อนเด้ออืม ก็ที่ว่าเฮาได้เผยแพร่วิดีโอลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือทางพ่อฮักสาวมุกดาเพิ่นก็ส่งเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทมาให้เนาะ
ข้าวนุ่งสินกันเลย
เอ้า
นุ่งสินกัน
<laughs> โดยอ้าวบ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
เอาเอาไป เตรียมตัวเพิ่นพาไป
โดยที่แรกเฮาก็บ่ฮู้ว่าอ่าสิแม่นทางใดไปก่อนเนาะ บัดนี้ก็ที่แรกเฮาก็ว่าสิเอาเงินไปสมทบทางอ้ายเตียงเพิ่นที่แรกเฮาก็บ่ฮู้ว่าทางสาวกึมเพิ่นสิไปก่อนเนาะ โดยและบัดนี้ก็ ทางสาวมุกดาก็ได้เผยแพร่วิดีโอลงไปแล้วพอที่นี่ว่าเสียไปให้ทางเบาเตียงเพิ่นอ่าเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อสมทบรักษาทางน้องมะนาวเพิ่นเนาะและพอที่นี่ก็ ทางสาวกึมเพิ่นเอาไปก่อนก็เงินทางสาวมุกดาก็บ่ได้ไปมอบให้ทางอ้ายเตียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเว้ากับอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ ว่าสิเก็บเงินนี้ไว้เนาะเพิ่นก็ให้เก็บเงินนี้ไว้เพราะว่าทางนั้นเพิ่นก็บ่ได้ไปแล้วเนาะบัดนี้ก็รอการอาการทางน้องมะนาวเพิ่น
ถูกเป้าชื่อ
มียาแล้วเหรอ
แล้ว
นี่อย่าบ่
อืม
ก็รอ
ไปอย่าซะ
เออ
รอทางน้องเพิ่นกลับมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตัวด้วยนี่
บัดนี้ก็ การอ่าที่ว่าเพิ่นไปนี่ก็เวลาโดนเติบเนาะทางเราก็เก็บเงินจำนวนนี้ไว้ก็มี เอฟ ซี หลายผู้หลายคนที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะก็ถามอยู่อ่าเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปไสบอกว่าสิไปมอบให้บ่เตียงช่วยเหลือทางน้องมะนาวก็คือมิดมิดสมอยเนาะ
เอามาแต่บ่เตียงวัน มาที่แม่เตียงบ่
บ่แล้วนำกันนี่แล้ว
อืม
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยอ่าเว้ากับผู้ใหญ่เพิ่นแต่ว่าทางสาวมุกดาก็ว่าสิเอาเงินไปให้เพิ่นก็ทางสาวมุกดาก็บ่ได้ออกมาอัดคลิปเลยเนาะก็เลยเงียบไปเลยบัดนี้ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็สงสัยแต่ทางเฮาก็รอมื้อรอเวลาอยู่ให้ทางน้องมะนาวเพิ่นกลับมาเนาะถ้าเฮาสิมามอบให้แม่เพิ่นก็ก็เป็นห่วงอยู่เพราะว่าอ่าแม่เพิ่นก็อยู่กับน้องตือบ่อืมก็เลยว่ารอรอให้ทางนี้กลับมาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นห่วงความปลอดภัยกลับมื้อนี้ก็มื้อที่เราคอยก็มาฮอดแล้วเด้ออ่า
หรือว่าทางน้องเพิ่นไปก็
เอาเงินไปร้อยนี่ไป
ลนเติมเนาะ
แจกกันพอดโบส
แม่นฮอดบ่
ดู
พันหนึ่งสองพัน
โอ้ไปไปพัด
สองอาทิตย์
ถาม
หนึ่ง
มาเอาให้แน่
ถามน้องเพิ่นอยู่ว่า
ได้
เฮ้ย
ถามเพิ่น
จังเอา
ฟังเอ็งถามก่อนตัวไปไทยตัวฮอดบ่สองอาทิตย์
หืม
ฮอดบ่สองอาทิตย์
ไปไทยนะสองอาทิตย์ไป
อ่
ฮะ
สองอาทิตย์
า
ก็ถือว่า
กว่า
เวลานาน
โดนปานนั้นบ่น่ะน้อง
อ่า
อืมบ่าวตาคิดว่าบ่ฮอดพุ่นนี่เนาะโดนเติบจ้ะเนาะ
ล้นเติบ
อ่า
ตะกี้ไปไทยอยู่เดือนหนึ่งหมอไปไทยอยู่นะ
อายุเดือนหนึงพุ
อืมว่าบ่ไปอยากมา
อยากมาเจ้าบ่อยากมาเองน่ะ
โดยเหรอ
อยากมาเอง
อยากมาเอง
มาแบบหอดแม่หอดพ่อหอดแม่หอดน้อง
อืม
กอดมึงดูขี้ฮอดนะ
มาไม่ไปยังนำกันอยู่
เนาะ
บัดนี้บ่ให้ไปได้อเฮ้ยบัดนี้เนาะเพิ่นรักษาเพิ่นเอายาหยังก็อยู่นำเพิ่นนำซานเวลาที่แรกพวกอ่าพี่น้อง
บ่แม่หอดแม่นี่
YouTube เพิ่นมาถ่ายทำเพิ่นก็บ่เห็นโตเพิ่นนั่นบ่ซะ
เจ้าเพิ่นกินฮอดสามมุกก็จักอันนี้กินฮอดอยู่บ่สามมุกน่ะ
อืม ฮอดอยู่
แม่นบ่แม่คิดฮอดเงินกันจ้ะ
เนาะ
อืม
อ่า
<laughs> โดยเอา
เนาะ
ฮอดเงินก็ฮอด
อานาก็เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นอ่าหมื่นบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นทางอาพ่อฮักสาวมุกดาเนาะ อ่าได้ฝากมาให้แต่โดนนานแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสทางน้องมะนาวเพิ่นกลับมาแต่ไทยเนาะเฮาก็สิมามอบให้อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเด้อเฮ้ยเด้อ
อืมก็มุกกับบุญกับคุณหลายๆเนาะ
เป็นเป็น เดี๋ยว เป็นคนเดียวที่ว่าเคยซื้อข้าวซื้อน้ำที่การเอาเงินให้ตูตะกี้ตูจื้อได้บ่เอออัน
อืม ก็บ่เห็นหน้าแล้วนะ
เออบ่เป็นหยังดอกนั่นแหละเพิ่นน่ะข้อความมาบอกว่า
แล้วมื้อหน้าเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยว
ให้โตน่ะดีเซาไวๆพยายามกินยาให้ตรงเวลาถ้าว่าอาการโตดีขึ้นแล้วเพิ่นสิพาไปเที่ยวทะเลเคยไปบ่ทะเล
อืม
บ่เคยแม่นบ่ตัวพารักษาตัวให้เซาเด้อซะ
อ่า
เด้อถ้าตัวอยากไปนั่นเด้อ
วันที่สิบปลายเนาะที่สิบปลายเดือนสิมานี่
แม่น อ่ะซะเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิได้มอบเงินอ่าสมทบรักษาอาการทางน้องมะนาวเพิ่นเพื่อว่าไปต่อหืดต่อยารอบหน้าเนาะโดยอ่ะทางแม่
เนาะ
โอ้ เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาท
นี่มันเหี่ยแล้วบัดนี้เด้อ
<laughs>
เหี่ยมันนี่ไว้ไล่ง่ายได้นี่
เออบ่ได้ง่ายนะ
มึงแน่ไปหาเงินเพื่อใช้คนที่ติดคนสงสารไม่ง่ายเนาะ
โอ้
โอ
เฮ็ดให้คนส้งสารบ่สานี่บ่เป็นอีดีบ่สานี่
อ้าวก็เป็นดีๆไปกวดหมออะไรก็เป็นดีๆ
เออ
ยังมาอดเบ้าอดยังน้ำพึ่นแล้วถ้าใจ
อดนั่งอดเว้าเพิ่นเว้านั่นน
กินยาแล้วก็นอนไปได้ถ้าใจนะ
เออ
ะ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง
อยากนอนก็พอได้นั่งน้ำพอได้เห็นเงินนี่ได้แต่ว่านั่งอยู่
เออ
โอ้
นะ
เออ
โอ้บ่แม่นธรรมดาเนาะ
โอ้
ก็สั่งว่าเนา
เอาเอาเอา
โดย
อันก็เห็นเงินน่ะ
เออ
อ่า
มั่งอยู่
โอ้ยเฝ้าให้เห็นพะเนาะสมุกก็ได้
มั่งดิ ไอ้ซี่ก็จกไว้คุยมาอ้างได้ข่อยเนาะ
โดย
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 ถ้ามื้อหน้าสมุกบ่มีเงินนี่ฮอดบ่ปากนำ
เอ้า
เจ้าหาผู้ใหญ่ใจดี
สมุกก็
โดยอ่ะนบเฮ้ยนบนบนบ
อยู่กับไทยเอาจ้าถูกกันดี
อยู่อยู่ดีมีแฮงเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อผู้ชายบ่
แห้งอืม ใจดีเอา
ผู้ชายทางพ่อเฮ้ย
ผู้ใหญ่ใจดี
พอ
ว่าพ่อ
อืม
พอจะดีเอา
อยู่ดีมีแฮงเจ็บไปได้กับไข้มีเด้อ
เออนี่ค่ะดีนะ
พี่ง่วงมาหาทางกล้องเด้อ
ปิดปิดปิดมากล้องพี่เนาะ
เอาเนี่ยตัวกลาง
อืมอยู่ดีมีแฮง
อืม
นะถูกอ่ะ
เออ
ให้ร่ำรวยร่ำรวย
มาหาเงินหาข้ามมาบ้านมาด้วยค่ะถูก
บอกบอกเพิ่นแหน่บอกผู้ใหญ่เพิ่นแหน่เนาะ
อืมบอกผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อืม
สิตั้งกินอ่าหืดกินยา
เฮ้ยโตเอาไหมเอาไหม อวยพรใหม่ดูนบมือแล้วก็อวยพรใหม่ดู
อ่าปิดปิดมาคักๆเนาะ
อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีให้ดีมีแฮงเจ็บไปได้กับไข้มีเด้อ ให้อายุ มั่นยืน แบบนี้
เอา
บทนี้เฮ้าเบิดไวเถอะเนาะ
เด้อ ร่ำรวยเงินทองสะดอก
อืมร่ำรวยเงินทองหาเงินหาข้ามก็ให้ได้
เนอะ โอ้ยเจ้าเบิ่งสมุก
อืม
ค้าขายได้ราคา
สมุกอวยพรให้เพิ่นเบิ่งอยู่สมุก อวยพรให้อัน
อืม
ทาง
อวยพรบ่
ตัวอย่างว่า
โนตัวอย่างเนาะให้เจ้าเบิ่งสมุกเด้อ
อ่าตัวอย่าง
นะซะเนาะ
โดยเนาะอันน่ะทางลูกเนาะก็ขออวยชัยให้พรทางพ่ออยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่น
แต่ว่าเป็นไรเรื่อง
นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่าให้มาพานมันให้อย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังไดอย่าได้มีมาใกล้เด้อ ขอให้พ่อเฮ็ดธุรกิจอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปมื้อหน้าท้ายนี้ก็ขอให้พ่อจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขอนยืนเนาะขอแต่ความสุขความเจริญนะสาธุ
เนี่ย
อ่า
เออ
ม่วนบ่สมุกอวยพร
อืม
หมด
ม่วนเอ
<laughs> เดี๋ยวนอนรับก็ได้
โดย
อจื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อ
บัดนี้ตัวจื้อไว้เด้อ
แม่น
อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองว่าสิเด้ออืม
ไปไปไป
ฮะไปเลย
ได้เวลาไปถ้าบ่บัดนี้
น่าไปเลย
ใช้เบิ่งเองเบิ่งโมงก่อน
อีกจิหน่อยเนาะ
โอ้ยหากะแปดโมงหายมันฮอดเก้าโมงก็อีกสิบนาทีได้ อีกสิบนาทีเนาะจังไป
พอดีเข้าการเลย
อืม
ได้พันหนึ่ง
<laughs>
เอาหยุดเลย
มันจะเฮียนะแต่ว่าเมียนะ
ไม่ต้องเอา
ใส่เป็นอยู่บ่เอาไปนะใส่เป็นอยู่บ่
เอาไม่เลยเดี๋ยวไปเตะอ่ะ
บ่ว่าไว้อันนั้นเอาไว้นั่นเนาะ
เอามาเห็นไปพันสามพันพี่บอดบูดนี่
แม่จะไปได้แม่จะไปพ่อแม่ไปเลย
เออไปพร้อมกันเฮ้ย
อืม ไปพร้อมกันเนาะมื้อนั้น
ยาเฮีย
เงินนี่ก็เก็บไว้ดีๆเด้อบัดนี้เนาะทั้งแม่เนาะก็ถือว่าที่ผ่านมาก็
เหียวันนี้เพิ่นบ่ได้ให้ได้ไปเนาะ
เออเพิ่นบ่ให้เนาะเหียเลยเหียเรื่องเนาะ
อืม
<laughs>
โดย
แล้วให้มาอันให้เฮ็ดแนวสำคัญเนาะก็คือแบบซื้อหืดซื้อยาเจ้าหั้นแหละ
โน่
แม่นเพราะว่าเอา
ให้เข้าห้องน้ำได้บ่นี่
ฮะเข้าอีกเลย
เอ้า
อืม
ฝากก่อนเนาะจิหน่อยก่อนเนาะ
เอายุ่มไว้ก่อนก็เฮ้ยนะใส่ยุ่มขาดแล้วจัง
มันวิ่งแห้งแล้วเช้านี้บ่ได้ถ่ายเลย
บิดแฮงเลย โอ้ ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะไปเข้าห้องน้ำใช่นะ
ลงไปก็ไปเลย
ถ้าขากขี้ไปนำกับสมุกเนาะ
โอ้อาใส่รับไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้โมเมนต์ไปเลยได้
อืม เองคำตัวไปช่วงเองย่างไปเองพอไปได้เองไปเลย
เองไป แต่ให้ตัวไปเข้าห้องน้ำตัวก็มานั่งก่อนกว่าเองใกล้สิฮอดเวลาเองแล้ว
ยังเหลือนิดนึงเนาะอีกนิดนึง
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
อดเอาก่อนสิบนาทีอะ
โอ้ย
ก็ได้อะ
ปวดนักหรือปวดเบาฮึ
ปวดนัก
ปวดนักตายห้าบาท <laughs> สายยุ่มดีอยู่หรอวะเฮ้ย ดีบ่สายยุ่มนะวันนี้ลาดเลยบ่
โดย
อดเอาก่อนนะเจ้า
ถามพายุนอนรับอยู่บ่มาคืนแรกเนาะ
เป็นอะไรมาฮอดบ้านเฮาแล้วเฮ้ยกับบ้านเพิ่นน่ะคือกันอยู่บ่
อืมบ่คือมาพี่นอนรับอยู่
บ่คือ มาอยู่พุ่นเด้ซะ
ไปพุ่นได้จ้ะ
อยู่พุ่นน่ะเอ้าคืนฮอดบ้านเนาะ
โอ้
ถูกกับเฮือนเฮา
เอ้า
อ
คุณได้บ่เพิ่นว่า
ืม
อืม
กะเฮือนเฮา
เออถูกกัน
มีด้วยสะ
อืม
มีกะเฮือนเพิ่นบ่
มีด้วยสะ
มีเฮือนเพิ่นเนาะ
เออ
โอ้ย เป็นจังไดไปไทยครั้งแรกบ่จะไปนะคือบ่เคยไปจักเทื่อบ่
เคยไปอยู่ก่อนหันก็ไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าว
โอ้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่น
อืม จ้างเพิ่นอยู่ไทย
เป็นจังได
โอ้
ประเทศเพิ่นเจริญบ่
เจริญประเทศไปแล้วบ่มีเฮือนแบบนี้นะ
เฮือนบ่นี่บ่มีบ่
อืม
มีแต่แบบใดซะ
มีแต่แบบได้ซะเฮ้ย
มีแต่โดลาก็
ตาย
อืม
ตึกสองชั้นสามชั้นสี่ชั้น
ต
อ
เป็นตึกเป็
า
ืม
นตึกขึ้น
หลายดีใส่เนาะ
โดย
หัวข้างในน่ะชั้นนั้นชั้นนี้
มุมไหนนะ
โอ้เคยขี่บ่เคยหัวบันไดเลื่อนนะ
หัวข้างในน่ะ
แบบมันไหลขึ้นนะนะ
โอ้ตบ่ได้ย้านบ่
อีกก็จะชั้นแล้ว
กันย้านด้วยกันนะขึ้นบ่ได้นะ
หลุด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 มันเลื่อนขึ้นเลยเนาะ
เออ เอ้าฉันเอาหัวบันไดเลื่อน
ตั้ง ทั้งโดย
มันพาไปเลยแม่นบ่เออมันพาไปเลย
ทั้งแม่มันไปนำได้จักมื้อวะ
ไปช้อง
ได้สองมื้อ
อืม
แม่
เจ็บเขียวก็มารถเขียวเลย
แม่เจ็บแขวก็ได้กลับมา
โดย
อืมโดย
กลับมากับน้องพาไปมื้อนั้นได้มื้อ
โอ้
แม่เขาเอาเงินไปน้อยนะ
ไปสิขึ้นมา เออแล้วจังว่าไป
เออบ่ได้ย้านนะเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยไปมาครบไปได้นี่มาผมไปถ่ายผู้ช่วยเลย
อื ม
เอาซีเรียส
ไปไป ช่วยเลยไป
เอาเอาเอา
เอา
โดย
เอาลาพี่ลาน้องก่อนซะนะ
เอาโอเคซะ
สบาย
อาพี่นะ
ลาพ่อแม่พี่น้อง
ดี
เลย
เอฟ ซี ก่อน
โดย
เลยเอาบัดนี้เฮาก็สิได้พาเพิ่นไปโบสถ์เนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
โดยโดย
โดย
เอ้ยเพิ่นตั้งแต่ลงรถมาเพิ่นก็อยากไปก่อนหันกันเลยว่าสิมอบเงินให้เพิ่น
แม่นแม่นเพิ่นจะไปบุญ
โบดัน
ฮะ
มีแต่มือทิศ
โอ้มื้ออื่นก็บ่มีเนาะอาทิตย์หนึงมีเทื่อ
วันเดียว
อืม
หนึงบ่
อันชื่อทางเฮียมาให้เด้อ
หั่นน่ะบ่จักอยากได้ยาสระหัวบ่จักทา
อ้า ว
ถงนี่ก็มีน่ะ
ขี้เฮบัดนี้
มันถง
เอา
หลายอย่าง
นะฮะ
อีกไล่อีกเนาะอีกไล่อีก
ก็ดอกเนาะก็สิเอาเงินมาแต่ไสนี่
เนาะ อันอันอันนี้ยังเพิ่นน่ะอันทาเฮเพิ่นบ่รู้จักเด้เจ้าต้องจักชื่อมัน
ว่าหยอกสิดอก
ใจก็บ่ซื้อมันน่ะ
บ่จักซื้อก็บ่ได้แล้ว
อืม
พอโลนว่าสิ
บาดนี้
โทโลนบ่
เออ
อีกไล่แล้วอีกตัวช่วยชื่อ
นี่
อันน่ะเนาะ
อ่าเนอะ
อีตัวกันแบบนี้
เนี่ยทงเองก็ซื้อใหม่นะ
ป้า
ใช่เบิ่งอ่ะ
โอน
ป๊
เฮ้ยงามแท้นี่
อ้าโต
า
เปลี่ยนบ่เฮ้ยกับธงกันเปลี่ยนบ่
เปลี่ยนได้แต่มีเงินใช่
มีซะบ่มีได้น่ะ มีแต่โทรศัพท์
อืมมีแต่มีแต่สับเอาตอนนี้บ่มีอ่ะเปลี่ยน
เอา
อ่า
เปลี่ยนแต่ธงนะ
มี มีเงินบ่น่ะ
ป้าเฮ้ยตัวชื่อเท่าไดเฮ้ยนี่ไผซื้อให้ตัวนี่
สามร้อยสี่ร้อย
อ
อ๋อตัวงามแท้เนาะ
ื ม
คักคักคัก
มีเงินหลายบ่นี่
โอ้ยเงินสามร้อยเนี่ย
นักบ่สมุกนักบ่
นักแต่ว่าไทย
เงินนี่ตำเบิ่งน่ะ
อื
ใครบ่อยู่บาทลำร้อยเนาะบ่แม่นนะตัว
ม
เอ้
น่ะ
จกมันดูจกโซมึงดูจกบาท
ยสั่ง ไวเลงชงไวนะ
ใบแดงสองวัน
ใบแดงใบหยังใบแดง
ตัวเฮียรับจัก
น้ำทงเสือเจ้าก็จะน้อยเฮียเด้อเงินน่ะเด้อ
เงินน้องไปเสีย
เงินว่าอันนั้นให้เอ้ยตาให้
ใช้ยาเพิ่นนะแม่นบ่ยานั่นนะ
เออบอกให้ก็ได้เงินน่ะ
อืม
แม่นบ่ใบแดงนี่นะ
เบิ่งเบิ่ง ถงนี่แหละ
แม่นบ่ได้นะนี่
เบิดใช้ยังอยู่สองร้อยนี่ เต็งเต็ง
หิดบ่
ได้บอนเฮ้ย
อยู่ในถุงน้อยบ่
เอาบ่แห้งเหีย
สปริงไลน์
บ่เบิ่งเบิ่งถงเบิ่ง
ไว้ว่าดิโด
เด้เด้ถุงน้อยเด้ตัวก็สิเพิ่งใช้อารมณ์ก็หมอนี่เนาะ
<laughs>
วัยรุ่นน่ะดิหั่นนะ
อืมแม่นถุงหน่อยนี่
อืมว่าจะละเอา
ถุง พ่อติดถุงพ่อเป็นคน
อืม
เอาจ้ะ
<laughs>
ว่าเป็นคนบ่เป็นคนหรือเป็นคอน
เป็นคนหรือเป็นควัน
เพราะเป็นคน
เออ
เออว่าไป
โดยเนาะ
เอาเว้าผิด
มันบอกแบบภาษาอัน
ภาษา
คนอันนั่นเลย
ภาษาหยัง
บอกคือไทยว่าสิ
ผู้ไทยบ่นี่บ่ผู้ไทยนะ
ไทยบอก
สามมุก
มันขาดแต่อ้อยบ่
นี่แหละ
อ่ะมันว่าไทยเป็นอยู่ว่าไปไทยอยู่สองอาทิตย์นะ
เออลองมึงดูหาเฮ้ย
ลองมึงอยู่
เป็น
บ่นะเห็นบ่อยู่นะ
คือ คือเห็นค่าค่าอยู่เนาะ
ไปไปได้ตรงนี้นะ ไปไปเลย
ไปยาทงยาสิเฮียเมียนเฮือนนี่แหละอืม
เออจะได้ยาเหียเบิดเวทอีกได้อเฮ้ย
ไปไปไปเงินเรื่องหยัง
อ่ะ เพิ่นเว้าไทยมันม่วนในน้องมะนาวนะ
ไปดีป้า
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
ไปดีรอบสองเอาไปหวาน
เออ
อ่า อ่ะจังใดทางเฮาก็สิได้อำลาพระจากเด้อว่าลางเพิ่น
โดยโดย
อ่าได้
ก็สิไปเวียกไปงานเนาะ อืม
หนักเงินแปดพันปอนด์วน
เอ้า
แตกเอาอันน่ะ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปกันเด้อมาถ่ายรูปกับเงินก่อนเฮ้ยเออ
บนพัน
โดย
เอามารอบสาม
อือฮึ
เด้อเฮ้ยมาระเบิด
โดย
สบายด
เองเฮ้ย
สิได้พาน้องต้าเพิ่นไปอัน
ีสบายดีเด้
ญาติได้
อ
โบสถ์เนาะบัดนี้เนาะ
บ่ช่วย
เนาะ
ไปเวียกไป
โดยพาบัดนี้เนาะ
ไป ให้ไปไปไม่นางเด้อ
เออได้สิตายไปเลยได้
โดย
เด้อ
โดย
น้องมะนาวเพิ่นไปบุกทำไมพี่น้องเลยเนาะ
นี่บ่
<laughs> พาน้องต้าเพิ่นไปโบสถ์เนาะบัดนี้เนาะโดยให้น้องต้าเพิ่นชอบขี่กับเพิ่นบ่
ดีเด้อไปเฮียเด้อ
อืมอัดสามบ่น้องเต้า
ฮะ
คืออัดสามบ่
ของแก
<laughs> โดยเนาะผมขี่แล้วก็เพิ่นเนาะ โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวถาก็สิได้ขอตัว จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวถาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวถาก็สิได้กลับเข้ามาสำบายดีสำบายดี